ผมมีปัญหาสุขภาพเรื่องไขมันสูง ความดันสูง แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยก่อนที่จะตื่นนอน หลังจากทานแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีอาการเหล่านี้เหมือนแต่ก่อน ชื่อสุพลวงศ์รุ่งโรจน์กิจอายุ 72 ปัจจุบันมีอาชีพเป็นนักลงทุนอิสระ เนื่องจากว่าทานซุปของ Dr.Ong-ard อยู่แล้วนะในเมื่อมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเป็นเครื่องดื่มผงชงเนี่ยก็รู้สึกว่า มั่นใจนะก็ปรึกษากับลูกๆแล้วลูกๆก็ไปซื้อมาให้ ทานจริงๆแล้วก็ไม่ผิดหวังมีประโยชน์ต่อร่างกาย รู้สึกว่าแข็งแรงเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเตรียมง่ายชงง่าย ดื่มแล้วสบายท้อง ก็บางครั้งดื่มแล้วรู้สึกว่าเพลิน หายใจคล่องกล้ามเนื้อมันก็ยังแน่นอยู่ รสชาติคล้ายๆวานิลานะกลิ่นหอม ดื่มแล้วสบายใจเป็น อาหารธรรมชาติปลอดภัย มันไม่มีคอเลสเตอรอลไฟเบอร์สูง มีแคลเซียม มีโปรตีนสูง มันเป็นเครื่องดื่มผงชงที่ใช่เลย ผมมีปัญหาสุขภาพเรื่องไขมันสูง ความดันสูง แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยก่อนที่จะตื่นนอน หลังจากทานแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีอาการเหล่านี้เหมือนแต่ก่อน ผมรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะไปในทางที่ดีคือแข็งแรงขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วก็ประทับใจตอบโจทย์ที่ตัวเองมีอยู่นะว่าที่เรามองหาเนี่ยวันนี้เราเจอแล้วนะเครื่องดื่มผงชงตรา Dr.Ong-ard ก็เป็นประโยชน์แล้วก็คงจะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ